โลกที่เราอาศัยกันอยู่นี้ เกิดขึ้นมาได้ยังไง จุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงไหน พวกเราเคยสงสัยกันบ้างไหมนะ ZogZag มาแล้วค่ะ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า โลกเกิดขึ้นมาเมื่อประมาณ 4,600 ล้านปีก่อน โดยเกิดจากกลุ่มแก๊สและฝุ่นผง ที่ลอยอยู่มากมายในอวกาศ หมุนวนรวมตัวกัน มีการควบแน่นจนเป็นก้อน ผิวโลกในช่วงนั้นจะมีลักษณะเป็นของเหลวที่ร้อนจัด ต่อมาเย็นตัวลงจนเกิดการแข็งตัว บรรยากาศของโลกในสมัยแรกนั้น ไม่มีแก๊สออกซิเจน ส่วนใหญ่จะประกอบด้วยแก๊สเฉื่อย นอกจากนี้ ผิวโลกยังไม่มีน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่เลย ทุกคนคงจะสงสัยกันแล้วว่า แล้วสิ่งมีชีวิตต่างๆ สัตว์ ต้นไม้ รวมทั้งมนุษย์เรา เกิดขึ้นมาได้ยังไง จู่ๆโผล่มาจากไหน เต็มโลกไปหมดเลย มีหลายทฤษฎีที่พยายามอธิบายการเกิดของสิ่งมีชีวิต แต่มีอยู่ทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจ และเป็นข้อสันนิษฐานที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในตอนนี้ นักวิทยาศาสตร์คาดว่า สิ่งมีชีวิตเริ่มแรกเกิดจากการทำปฏิกิริยากัน ของสารเคมีซึ่งเกิดขึ้นในทะเล เกิดเป็นสารประกอบพวกโปรตีน กรดอะมิโน และเอนไซม์สะสมอยู่ในทะเลจำนวนมาก โดยสมมุติฐานนี้ได้รับการสนับสนุนโดย การทดลองของสแตนลีย์ มิลเลอร์ โดยที่เขาได้ทำการจำลองสภาวะซึ่งเป็นระบบปิด มีการใส่ก๊าซมีเทน แอมโมเนีย และน้ำ ซึ่งเชื่อว่าสภาวะดังกล่าวเคยเกิดขึ้นในบรรยากาศของโลกในอดีต หลังจากนั้นให้ความร้อนและทำให้เกิดประกายไฟขึ้น ภายในระบบที่จัดไว้ ผ่านไป1สัปดาห์ มิลเลอร์พบว่าในชุดการทดลอง พบกรดอะมิโน และกรดอินทรีย์เกิดขึ้น ขั้นตอนต่อมา สารประกอบอินทรีย์จะรวมตัวเป็นโมเลกุลอินทรียสารขนาดใหญ่ และวิวัฒนาการต่อไปจนเกิดเป็นโปรโตเซลล์ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเซลล์ ที่มีโครงสร้างของผนังเป็นไขมันและโปรตีน และเกิดการสันดาปภายในเซลล์ได้ หลังจากนั้น เจ้าโปรโตเซลล์ก็วิวัฒนาการเป็นเซลล์เริ่มแรกของสิ่งมีชีวิต ที่มีความสามารถในการเพิ่มจำนวนหรือสืบพันธุ์ ซึ่งเป็นก้าวแรก ก้าวสำคัญสู่ต้นกำเนิดของชีวิตนั่นเอง นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการถือกำเนิดของสิ่งมีชีวิตเริ่มแรก หรือบรรพบุรุษของสิ่งมีชีวิต เมื่อ 3,800 ล้านปีก่อน เท่ากับว่า สิ่งมีชีวิตทั้งหมดในโลก สืบสายพันธุ์มาจากบรรพบุรุษเดียวกัน วันเวลาผ่านไปหลายยุคชีวิต ได้เกิดกระบวนการวิวัฒนาการของลักษณะสืบสายพันธุ์ของกลุ่มสิ่งมีชีวิต เกิดสปีชีส์ใหม่ๆ แยกสายพันธุ์ออกจากกันของสิ่งมีชีวิตมาเรื่อยๆ จากงานวิจัยต่างๆ เมื่อประมาณ 85 ล้านปีก่อน ได้มีสายพันธุ์หนึ่งที่แยกออกมาจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมประเภทอื่นๆ คือสัตว์อันดับวานร หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าไพรเมท คือสัตว์จำพวกลีเมอร์ ลิงลม กาเลโก ทาเซีย ลิงมีหาง ลิงไม่มีหาง รวมถึงมนุษย์เราด้วยนั่นเอง ไพรเมท เป็นกลุ่มของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีพัฒนาการสูงที่สุด ลักษณะที่สำคัญ คือ มีนิ้ว มีเล็บมือแบน แทนอุ้งมือหรือกีบ เต้านมลดเหลือ1คู่ มีกล่องสมองค่อนข้างกลมและมีขนาดใหญ่ ระบบสืบพันธุ์เพศเมีย มีวิวัฒนาการสูง มีรอบเดือน มีระบบสายตาที่ดีมากกว่าระบบการดมกลิ่น เราจะค่อยๆไล่เรียงกัน เพื่อที่จะได้เข้าใจว่าเรามาจากไหน บรรพบุรุษของเราคืออะไร ตั้งแต่ต้นสายพันธุ์ ที่ค่อยๆแยกตัวออกไป ตามลำดับวิวัฒนาการ ผ่านวันเวลาอันเนิ่นนานจนไปถึงสายพันธุ์สกุล homo ซึ่งเป็นต้นสกุล homo เซเปียนของเราณปัจจุบันนี้สัตว์อันดับไพรเมท หลักๆจะแบ่งเป็น2ประเภทใหญ่ๆ คือ สัตว์จมูกเปียกและเปลือยเปล่า ชื่อทางวิทยาศาสตร์เรียกว่า สเตปเพอไรนี เช่น พวกลีเมอร์ ลิงลม อีกประเภทหนึ่ง คือสายพันธุ์ของมนุษย์ คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีจมูกแห้ง มีขนที่จมูก ชื่อทางวิทยาศาสตร์เรียกว่า ฮาโพฮินีเวลาต่อมา สัตว์จำพวกจมูกแห้ง แยกออกมาเป็นอีก2สายพันธุ์ คือ พวกทาเซีย หรือชื่อทางวิทยาศาสตร์เรียกว่า ทาซิฟอร์มส์ ซึ่งเป็นสัตว์ท้องถิ่นของอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ เราจะพบเห็นได้ในปัจจุบัน มีรูปร่างไม่เปลี่ยนแปลงไปมากนัก อีกพวกหนึ่งคือ ซิเมียน ชื่อทางวิทยาศาสตร์เรียกว่า ซิมิฟอร์ม หรือชื่อที่รู้จักกันทั่วไปคือ แอนโทรพอยด์ ซึ่งเป็นอันดับฐานของลิงอื่นๆรวมถึงมนุษย์ด้วย ซึ่งแยกสายพันธุ์ออกเป็นสองกลุ่มคือ ลิงโลกใหม่ ชื่อทางวิทยาศาสตร์เรียกว่า พาทิไรนี ลักษณะที่สำคัญคือจะมีหางยาวไว้ใช้ในการห้อยโหน โดยจะหากินและอาศัยอยู่บนต้นไม้เป็นหลัก เช่น พวกลิงสไปเดอร์ ลิงมาโมเสต ลิงฮาวเลอร์ ลิงไลออนไทมารีน ซึ่งอาจจะมีรูปร่างไม่เหมือนลิง จะเหมือนกระรอกซะมากกว่า อีกกลุ่มหนึ่งคือ ลิงโลกเก่า ชื่อทางวิทยาศาสตร์เรียกว่า แคทเทอไรนี คือ ลิงเอฟและมนุษย์ ลักษณะโดยรวมไม่มีหางยาวสำหรับยึดเหนี่ยว แต่มีการพัฒนานิ้วหัวแม่มือให้หันเข้าหากัน และพับฝ่ามือได้ เพื่อช่วยในการจับสิ่งของ และมีฟันกรามสองซี่ จะเห็นได้ว่าเริ่มมีลักษณะบางอย่างที่พัฒนาการมาใกล้เคียงกับมนุษย์แล้ว วันเวลาผ่านไปอีก กลุ่มลิงโลกเก่า ก็มีวิวัฒนาการ เกิดการแยกสายพันธุ์ต่อ แยกออกมาเป็นสองวงย่อยคือ กลุ่มพวกลิงหางสั้น ชื่อทางวิทยาศาสตร์เรียกว่า เซอร์โคพิทิคอยเดีย ได้แก่ กลุ่มลิงพวก ลิงกัง ลิงเสน ลิงวอก ลิงบาบูน ค่าง และอีกกลุ่มคือ บรรดาไพรเมทพวกเอฟ หรือลิงไม่มีหาง ชื่อทางวิทยาศาสตร์เรียกว่า โฮมินอยเด มีลักษณะคือ มีแขนยาว มีวิวัฒนาการคือ สามารถยืนตัวตรงได้ มีนิ้วที่ใช้หยิบจับได้ดี เมื่อเวลาผ่านไปอีก มีวิวัฒนาการที่สำคัญต่อมา ลิงวงชนี หรือชื่อทางวิทยาศาสตร์เรียกว่า ไฮโลแบทิเด ได้แยกสายพันธุ์ออกไป ไพรเมทกลุ่มที่วงชนีแยกออกไปแล้ว มีชื่อเรียกว่า โฮมินิเด คือ วงลิงใหญ่ หรือมีชื่อเรียกทั่วไปว่า โฮมินิด วันเวลาผ่านไป ได้มีการแยกสายพันธุ์ออกมา เป็นสายพันธุ์ต่างๆ คือ ลิงวงอุรังอุตัง กอริลลา ตามลำดับเวลา ต่อมาได้เกิดวงย่อยขึ้น ชื่อวงโฮมินิแน ซึ่งรวมสายพันธุ์มนุษย์และชิมแปนซี หลังจากที่กอริลลาแยกออกไปแล้ว จนถึงสายพันธุ์อันดับไพรเมทสุดท้ายคือ ลิงชิมแปนซี ได้แยกสายพันธุ์ออกไป เมื่อประมาณ 4-8 ล้านปีก่อน จึงได้เกิดเผ่าโฮมินินี้ หรือโฮมินินขึ้น ซึ่งเป็นชื่อเรียกสายพันธุ์ของมนุษย์ ที่ลิงชิมแปนซีได้แยกออกไปแล้ว หรือต้นสกุล homo ของเราณปัจจุบันนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะ จะเห็นได้ว่า พวกเราเดินทางกันมาไกลมากเหลือเกิน กว่าจะเริ่มสกุล homo ขึ้น วิวัฒนาการเริ่มแรกที่สำคัญก้าวกระโดดของมนุษย์คือ การเดินด้วยสองเท้า ซึ่งปรากฏในสัตว์สองเท้าแรกสุด ในสกุลซาเฮลแอนโทรปัส เมื่อประมาณ 7 ล้านปีก่อน โดยนักวิทยาศาสตร์ได้สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นบรรพบุรุษสกุลสุดท้ายร่วมกัน ระหว่างชิมแปนซีและมนุษย์ก็เป็นได้ พอมาถึงจุดนี้ เราอาจจะอนุมานได้ว่า ลิงชิมแปนซีไม่ได้เป็นบรรพบุรุษของมนุษย์ แต่เรากับลิงชิมแปนซีมีบรรพบุรุษร่วมกันต่างหากล่ะ หลังจากที่มนุษย์ได้เริ่มมีวิวัฒนาการ ด้วยการเดินด้วยสองเท้า ก็ได้มีการปรับตัวของสายพันธุ์ที่สำคัญคือ การขยายขนาดของสมอง เริ่มแรกก็ใหญ่กว่าชิมแปนซีเล็กน้อย ต่อมาก็มีปริมาตรกะโหลกศีรษะเพิ่มเป็น2เท่าของลิงชิมแปนซี จนปัจจุบัน มนุษย์มีสมองใหญ่กว่าชิมแปนซีถึง3เท่า และนั่นก็คือ มนุษย์ที่มีสมองอันชาญฉลาด ซึ่งมีจำนวนประชากรกว่า 7,000 ล้านคน ที่อาศัยอยู่บนโลกอย่างทุกวันนี้นี่เองฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ให้ ZogZag กันด้วยนะคะทุกคน